เอาละครับกลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับชั่วโมงเกษตรนะครับเดี๋ยวช่วงนี้อย่าเสียเวลาเลยครับไปดูสภาพอากาศกันหน่อยดีกว่าว่าช่วงนี้แต่ละภาคแต่ละจังหวัดอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างไปติดตามได้ในช่วงพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรครับ
ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ ในระยะนี้ความชื้นในดินยังคงมีอยู่ เกษตรกรที่ต้องการปลูกพืช ควรระวังและป้องกันโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา เช่นโรคเน่าคอดิน ในถั่วเขียวและถั่วเหลือง สำหรับผู้ที่ปลูกไม้ผลในระยะนี้ ไม่ควรกองสุมวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรไว้บริเวณโคนต้นพืช เพราะจะเป็นแหล่งสะสมของโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา โดยเฉพาะโรครากเน่าโคนเน่า ซึ่งมักจะระบาดในช่วงที่มีความชื้นสูง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ สำหรับพืชไร่ที่ปลูกไปแล้ว ควรระวังและป้องกันโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา เช่นโรคแส้ดำในอ้อย โรคใบจุดในมันสำปะหลัง หากพบการระบาดควรรีบควบคุมโรค เพื่อไม่ให้เชื้อโรคแพร่ระบาดเป็นบริเวณกว้าง ส่วนผู้ที่เลี้ยงสัตว์ไม่ควรปล่อยให้สัตว์เลี้ยงอยู่ในที่ชื้นแฉะ เพราะจะทำให้สัตว์อ่อนแอและเป็นโรคได้ง่าย โดยเฉพาะโรคปากและเท้าเปื่อยในสัตว์กีบ ซึ่งมักระบาดในช่วงฤดูฝน ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ เนื่องจากในช่วงฤดูฝนศัตรูสัตว์ เช่น เหลือบ ริ้นไร จะเจริญเติบโตได้ดี เกษตรกรจึงควรระวังศัตรูเหล่านี้มารบกวนสัตว์เลี้ยง เพราะจะทำให้สัตว์เลี้ยงอ่อนแอและเป็นโรคได้ง่าย สำหรับพื้นที่ทางการเกษตรที่อยู่ในที่ลุ่ม เกษตรกรควรทำทางระบายน้ำออกจากพื้นที่เพาะปลูก เพื่อป้องกันน้ำท่วมขังบริเวณโคนต้นพืชเป็นระยะเวลานาน ซึ่งจะทำให้รากพืชขาดอากาศหายใจและต้นตายได้ สำหรับผู้ที่เลี้ยงสัตว์น้ำควรจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์สำหรับกั้นขอบบ่อเอาไว้ให้พร้อมใช้งาน เพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นหากมีน้ำไหลบ่า ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆถึงกระจายร้อยละ 30-40 ของพื้นที่ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร สำหรับชาวสวนผลไม้ที่อยู่ในที่ลุ่ม เกษตรกรควรทำทางระบายน้ำออกจากพื้นที่เพาะปลูก อย่าให้น้ำท่วมขังบริเวณสวน เพราะจะทำให้พืชเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อราได้ โดยเฉพาะโรครากเน่าโคนเน่าในทุเรียน ซึ่งมักระบาดในช่วงที่ดินมีความชื้นสูง สำหรับผู้ที่เลี้ยงสัตว์น้ำควรดูแลสภาพน้ำอย่าให้เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ป้องกันสัตว์น้ำปรับตัวไม่ทันอ่อนแอและเป็นโรคได้ง่าย และหากสัตว์น้ำโตได้ขนาดควรทยอยจับขายไปก่อนเพื่อลดความเสี่ยง ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ ทะเลมีคลื่นสูง 1 เมตร ห่างฝั่งทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ฝนที่ตกในระยะนี้จะเป็นผลดีต่อพืชและไม้ผลที่อยู่ในระยะเจริญเติบโต แต่ควรระวังและป้องกันโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา เพราะจะทำให้ต้นชะงักการเจริญเติบโตและผลผลิตเสียหาย ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ ระยะนี้ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีปริมาณฝนมากกว่าภาคใต้ฝั่งตะวันออก เกษตรกรควรทำทางระบายน้ำออกจากพื้นที่เพาะปลูก เพื่อป้องกันน้ำท่วมขังบริเวณโคนต้นพืช ซึ่งจะทำให้เป็นโรครากเน่าโคนเน่าได้ ส่วนชาวสวนยางพาราควรดูแลบริเวณสวนให้โปร่ง อากาศถ่ายเทได้สะดวก เพื่อลดความชื้นภายในสวน ป้องกันโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา ซึ่งมักระบาดในช่วงที่มีความชื้นสูง
จากเรื่องของสภาพอากาศผ่านพ้นไปมาต่อกันที่กิจกรรมงานดีๆโครงการดีๆที่เกิดขึ้นในช่วงนี้กันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างไปติดตามได้ในช่วงปฏิทินข่าวเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับปิดท้ายในช่วงนี้ผมมีข่าวประชาสัมพันธ์ฝากทิ้งท้ายกันสำหรับพี่น้องชาวสวนยางนะครับตอนนี้ทางเกษตรอำเภอทุกอำเภอทุกจังหวัดนะครับประกาศให้ไปขึ้นทะเบียนกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไปขึ้นทะเบียนกันได้เลยนะครับสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกยางพาราในพื้นที่แต่ละจังหวัดนะครับเพื่อที่จะรับความช่วยเหลือจากทางภาครัฐนั่นเองตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับจนถึงสิ้นเดือน30 กันยายนเลยนะครับวันนี้หมดเวลาของรายการชั่วโมงเกษตรแล้วขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับชมกันได้แบบนี้สดๆทาง MOAC TV หรืออีกช่องทางหนึ่งก็คือ www.moactv.com นั่นเองวันนี้ผมสถาพรวิยป่าและทีมงานลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ